สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มคิดแป๊บค่ะ
วันนี้เรากำลังเดินทางไปที่โตเกียวนะครับ โดยตอนเช้าเนี่ยเราตื่นขึ้นมาอย่าง
สดชื่น
สดชื่นมากครับแล้วก็แบบ
เดินออกจาก
อุปสรรคอย่างยากลำบาก
มาได้
มาได้
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟฟ้าแล้วค่ะ สุดๆไปเลย
ก็เวลาก็จะใช้ประมาณสองชั่วโมงกว่าจะไป
ตอนนี้เวลาเจ็ดโมงห้าสิบนะคะ
แค่ประมาณสิบโมงก็ หลับยาวสบาย
บ๊ายบาย
นี่ค่ะ ตอนนี้เราถึงที่สถานีโตเกียวแล้วนะคะ และเดี๋ยว
Ladies and gentlemen,
เราก็จะต่อ
we will soon make a brief stop at
รถไฟฟ้าไปชินจูกุต่อค่ะ
Tokyo. Passengers changing to the Shinkansen, the Yamanote Line, the Keihin Tohoku Line, the Chuo Line, the Yokosuka Line, the Sobu Line Rapid Service, the Keiyo Line, and the Marunouchi Subway Line, please transfer at this station. The stop after Tokyo will be the Shinagawa Terminal. Thank you.
สวัสดีค่ะตอนนี้เราแยกกับอีกกลุ่มแล้วเราไปชินจูกุเมื่อกี้อ่ะซื้อตั๋วผิดไปมันคนละบริษัทกันก็เลยแบบจ่ายตังค์ไปฟรีสองร้อยเยนนะคะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่ชินจูกุค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ร้าน Uniqlo กัน แล้วเมื่อกี้ก็ได้มาแล้ว จี ยู
แล้วก็ Uniqlo ด้วยค่ะ
หมดตังค์แบบละลายไปหมดแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปห้างลูมิเน่นะคะ ไปกันค่ะ
ซ้าย
ทำไมทำไมเราออกมาทางนี้
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไกลปะ
ไม่อยากกินสตาร์บัคอะ
ไกลปะไม่ได้แล้ว
ร้อนมากอะ
รู้สึกว่าร้อนแบบร้อนเหมือนก็ร้อนน้อยกว่าที่ไทยนิดหน่อยแต่ว่าใส่เสื้อแขนยาวมา
ค่ะก็ตอนนี้นะคะอยู่ที่ห้างเลอซิเต้ค่ะ
ที่เมื่อกี้บอกว่าจะมาแล้วเราไม่ได้ถ่ายเพราะว่าเราเสียเวลามากไม่จริงถ้าเราถ่ายเราจะทำอะไรไม่ได้เลย
ใช่
ตอนนี้ก็เลยออกเสร็จแล้วก็เลยจะไปที่อื่นกัน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชินจูกุแล้วเราก็ยังไม่ไปไหนเพราะเรากำลังรอพี่มอนกับตุนอยู่เมื่อกี้ไปซื้อไปซื้อน้ำอันเนี้ยน้ำอันเนี้ย ที่ร้านเนี้ยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลื่อนช้าๆนะคะเพื่อให้คนแก่ไม่งงค่ะ ช่วยจะเด่นตรงนั้น
ที่ร้านนั้นน่ะ นั่นแหละ แล้วพี่มันกับตุนก็บอกว่าเออซื้อเสร็จแล้วรออยู่ที่ร้านนะไม่ไปเดี๋ยวมาหาซื้อไปเลย
ปรากฏว่าพอหันไปอ้าวหายกันสองคน เราเลยต้องมารออยู่ที่จุดๆนี้
แล้วก็ยืนคุย
โทรไปก็ไม่รับนะคะ รอค่ะ
อันนี้คือ เบอร์รี่อะไรไม่รู้
อร่อยไหม
รสชาติตอนแรกมันเขียวเหมือน กินไม่เรื่อยมันก็กินได้อยู่แหละ
จะบอกว่าติดเหล็ก <laughs> ไม่ให้ติดเหล็ก ติดฟันนะกิ่ง กิ่งฟัน
ติดเลยมันนี่เหมือนกัน
เจอแล้วงั้นเรางั้นตามมาเลยนะคะ
กลัว
คนเยอะมาก
กลัวติดหน้า กลัวติดหน้าคนอื่น
กูก็ติดอยู่แล้วแหละ
อ๋อนี่ไงติดหน้าคนนี้ค่ะหล่อหล่อมาก
จะบอกว่าคนเยอะมากแล้วคือนี่คือจะพาไป Disney Store ไง
Disney Store
ไม่รู้จะมาทำไม คือถ่าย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 
เฮ้ยเจ้าหญิงเบลเจ้าหญิงเบล แอเรียลแอเรียล
แต่แพงมากเลยอ่ะสามร้อยห้าสิบบาทสามร้อยบาท
เก้าร้อยเยนนะนะ
ประมาณ พันห้าร้อย โคตรแพงเลย ขายอยู่เนี่ย
โอ้แต่
ที่บ้านไม่มีอ่ะ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงวันแม่ของญี่ปุ่นพอดี อะไรเทียนหอมเหรอ
ไม่ มันเป็นสบู่อะลงลงเข้าไปในอ่างอ่างอ่างน้ำแล้วมันจะเป็นฟูๆเป็นสีๆไว้โคตร
อ๋อกลิ่น
สวยจริงชอบ
แต่กลิ่นก็สุดๆจริงๆ อะไรเลย
เอาไว้ ถ่ายถ่ายถ่าย มันจะเป็นอย่างนี้สวยไหมอยากได้จังเลยแต่ไม่รู้กลับไปยังไง
เขาอุตส่าห์ลงทุนเสียสละหนึ่งก้อนเพื่อเรา
น่ารัก
โอ้ยกลิ่น มีมากะลองด้วย
でも私でもあ私の口はシャワー
シャワー
はい
あ、シャワーだけ。そうなんですね。
สวัสดีค่ะเราอยู่ร้านขนมปัง เข้ามาแล้วก็อย่างที่เห็นนะคะ เราต้อง ซื้อแล้ว
แกงกะหรี่ อันนี้น่ากินมากแต่ว่ามันไม่ใช่ชีสอะชีส
มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้นะคะเราจะมาชิมสับปะรดกันค่ะ
สับปะรดอะไรล่ะแอปเปิ้ล
อ้าวเหรอไม่ได้อ่านอ้าวลิงโกะขอโทษ
ลิงโกะนี่อะไรนะ
แอปเปิ้ล
อร่อยนะ มั้ง ดูจากสีแล้วมั้งแล้วก็ดูจากคนซื้อแล้วก็มั้ง
ไม่ไม่เราต้องอวดร้านเขา
อันนี้คือกาแฟหรือ
อันนี้น่ากินไหม
ช็อกโกแลตค่ะช็อกโกแลต
เราจะกินโลกก็รู้ว่ามันหวาน
อันนี้อะไรอ่ะ คา
คาปูจิรุโซน
ผักชีไง
ผักชี
เออ
ใช่ มันมีที่รู้ๆว่ามันมันมีนั่นนั่นด้วยอ่ะไอ้นั่นอ่ะขิง มีไอ้นั่นอ่ะอีอีเนี่ย
นี่เชอรี่ เมื่อกี้ที่ไม่ได้กินอ่ะติดเหล็ก
ของแบบอันเนี้ย
เหล็กทำหน้า
อันเนี้ย
ลูกเกด
เออลูกเกด นึกไม่ออก
อยู่หน้าร้านเค้กกำลังกินเค้กอยู่
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่สถานีชินจูกุค่ะ ก็กำลังจะกลับจากสถานีชินจูกุไปโตเกียวแล้วค่ะ
ก็ใช้เวลาประมาณสิบสี่นาทีนะคะในการกลับ
ดูวิวเลยค่ะเชิญ แชวบเราก็ถ่าย คือตอนนี้อากาศร้อนมาก
ยี่สิบแปด องศา
ร้อนแบบร้อนอะไม่ต่างจากไทย
เซลเซียส ตอนนี้เริ่มเข้าฤดู ฤดูอะไรฤดู
ใบไม้ผลิ
กำลังเออตอนนี้ใบไม้ผลิอยู่แล้วต่อไปก็จะเป็นฤดูร้อนแล้ว ก็จะเริ่มร้อนไปเรื่อยๆเรื่อย
จนละลาย ค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่สถานีโตเกียวค่ะ แล้วก็ได้มาถึงที่โตเกียวกันแล้ว ก็ตอนนี้กำลังจะกลับ Iwaki กันนะคะ
ใช่ค่ะ คือแบบเราวิ่งมาเหนื่อยมาก มากัน late ไป สิบห้า นาทีเนาะ
นี่ยังไม่ได้กินเลยเลยเดี๋ยวต้องไปกินบนรถไฟซะแล้ว แล้วพวกแอนิเมะอยู่ไหนอะ พวกแอนิเมะ
ご乗車ありがとうございました。終点東京、終点東京に到着です。車内に落とし物、お忘れ物なさいませんようお確かめ。
ตอนนี้เราก็ไม่ได้ถ่ายวิดีโอแล้วเนื่องจากแบบคนแออัดแล้วก็เกิดปัญหาอะไรมากมายตามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ด้วยนะคะ
เพราะว่า
กลุ่มคิดแป๊บขอจบการนำเสนอเป็นเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย